สวัสดีครับ วันนี้ก็เอาคลิปใหม่มาลงอีกแล้วนะครับ ขอบคุณทุกท่านเลยนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมและเป็นกำลังใจให้กัน และเข้ามาอุดหนุนปลากัดในช่องของเราด้วยครับ เดี๋ยวเราไปชมปลาสวยๆ ที่ในคลิปนี้กันเลยครับ มีมาให้ชมหลายตัว และมีหลายราคาให้เลือกนะครับ เดี๋ยวเราไปติดตามรับชมกันเลยครับ มาถึงปลาตัวแรกของคลิปนี้นะครับ เป็นปลาหมายเลข 63 เป็นสายไอรอนแมน เป็นปลาขนาด 1.5 นิ้ว อายุประมาณ 4 เดือน สีสันสดใส เป็นสีโทนแดงดำ หุ้มด้วยเกราะสีทอง สีสันโดดเด่นสวยงามมากๆ พองเก่งยืนน้ำสวยหางใหญ่ ถ้าท่านใดสนใจเลี้ยงไว้ใส่ตู้โชว์ทำเพื่อน หรือเอาไปทำพ่อพันธุ์ ก็สามารถถ่ายรูปหน้าจอ และส่งรูปทักไลน์มาที่เบอร์ 0867584828 ก็ทักไลน์เบอร์นี้ได้เลยนะครับ สวยงามมากๆเลยนะครับสำหรับสายไอรอนแมนตัวนี้ มาถึงตัวถัดไปของเราครับเป็นหมายเลข 64 เป็นปลาสายกาแล็กซี่ ขนาด 1.5 นิ้ว อายุประมาณ 4 เดือน ทรงสวยหางใหญ่ ลักษณะสวยงามมาก ของเก่งนะครับ ยืนน้ำสวย เหมาะที่จะเอาไปใส่ตู้โชว์หรือทำพ่อพันธุ์ ตัวนี้ก็ถือว่าปรับปรุงสายพันธุ์มาได้ดีมากนะครับ ถ้าท่านใดถูกใจนะครับ ก็ ถ่ายรูปหน้าจอ และทักไลน์มาครับที่เบอร์ 0867584828 ครับ ทักไลน์เบอร์นี้ได้เลยครับ สวยมากๆเลยนะครับตัวนี้ มาถึงตัวถัดไปของเรานะครับ เป็นปลาหมายเลข 65 สายพันธุ์ มัลติคัลเลอร์ เป็นปลาอายุประมาณ 4 เดือน ขนาด 1.5 นิ้ว เป็นปลาที่พองเก่ง ยืนน้ำสวย สีสันสด เข้มสวยงามมากๆครับ ถ้าท่านใดสนใจตัวนี้ ก็ส่งรูป ถ่ายรูปหน้าจอและส่งรูปมาที่เบอร์ 0867584828 ทักไลน์เบอร์นี้ได้เลยนะครับ เบอร์ผมก็ไว้ต้นคลิปนะครับ ถ้าท่านใดฟังไม่ทันนะครับ ก็ดูต้นคลิปได้ครับ เป็นปลาที่มีความสวยงามมากๆเลยนะครับสำหรับตัวนี้ มาถึงตัวถัดไปของเรานะครับ เป็นปลาหมายเลข 66 สายพันธุ์ มัลติคัลเลอร์ เนื้อเหลือง เป็นปลาขนาด 1.5 นิ้ว อายุประมาณ 4 เดือน เป็นปลาทรงสวยหางใหญ่ โครงสร้างดีมาก พองเก่งยืนน้ำสวย เหมาะที่จะเอาไปทำพ่อพันธุ์หรือใส่ตู้โชว์ ถ้าท่านใดสนใจปลาตัวนี้ ก็สามารถรับได้เลยนะครับ ราคาตัวละ 300 บาทครับ ทักมาได้เลยครับ มาถึงปลาตัวถัดไปของเราครับ เป็นหมายเลข 67 เป็นปลาสายมอนสเตอร์ ขนาด 1.5 นิ้ว อายุประมาณ 4 เดือน เป็นปลาที่พองเก่งยืนน้ำสวย เหมาะที่จะเอาไปใส่ตู้โชว์หรือทำพ่อพันธุ์ ตัวนี้เอามาเปิดแบ่ง ตัวละ 500 บาท ถ้าท่านใดสนใจรับได้เลยนะครับ ถ่ายรูปหน้าจอทักไลน์ที่เบอร์ 0867584828 ครับ เป็นปลาที่มีความสวยงาม และพองเก่งมากๆเลยนะครับตัวนี้ มาถึงตัวถัดไปของเรา เป็นหมายเลข 68 อยู่ในกลุ่มสีนีโม ขนาด 1.5 นิ้ว อายุประมาณ 4 เดือนนะครับ เป็นปลาที่พองเก่งนะครับ ยืนน้ำสวย เหมาะที่จะเอาไปทำพ่อพันธุ์ หรือใส่ตู้โชว์นะครับ ตัวนี้เอามาเปิดแบ่งที่ราคาตัวละ 500 บาทนะครับ ถ้าท่านใดสนใจก็ถ่ายรูปหน้าจอ และทักไลน์เบอร์ 0867584828 ครับ ก็ทักไลน์เบอร์ที่ต้นคลิปได้เลยนะครับ เป็นปลาที่สวยงามมากๆเลยนะครับสำหรับตัวนี้ มาถึงปลาตัวถัดไปของเราครับ เป็นปลาหมายเลข 69 สายนีโม เป็นปลาขนาด 1.5 นิ้ว อายุประมาณ 4 เดือน สวยงามมากๆเลยนะครับสำหรับตัวนี้สำหรับท่านผู้สนใจเอาไปใส่ตู้โชว์ หรือเอาไว้ทำพ่อพันธุ์นะครับ เปิดแบ่งที่ราคาตัวละ 500 บาทนะครับ ถ้าท่านใดสนใจก็ถ่ายรูปหน้าจอ และทักไลน์มาที่เบอร์ 0867584828 ครับ เบอร์อยู่ต้นคลิปนะครับ สวยงามมากๆเลยนะครับสำหรับปลาตัวนี้ มาถึงปลาตัวถัดไปของเรานะครับ ตัวนี้เป็นหมายเลข 70 อยู่ในกลุ่มสี Multicolor เป็นปลาขนาด 1.5 นิ้ว อายุประมาณ 4 เดือน สีสันสวยงามมากๆครับ พองเก่งยืนน้ำสวย ทรงสวยนะครับ เหมาะสำหรับทำพ่อพันธุ์ หรือใครจะเอาไปใส่ตู้โชว์เลี้ยงดูเล่นก็ได้นะครับ สีสันมีความสวยงามโดดเด่น เปิดแบ่งที่ราคาตัวละ 500 บาท ถ้าใครถูกใจก็ถ่ายรูปส่งมาได้เลยครับ